ค่ะใครที่อยากใช้เซรั่มดีๆสักตัวหนึ่งแต่ไม่อยากหน้าบางไม่อยากหน้าพังนะคะนี่เลยค่ะแนะนำตัวนี้แหละนะคะเซรั่มสลายฝ้ากู้หน้าพังณัชชานะคะช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยนะคะตัวนี้ผลตอบรับยุ้ยจะบอกว่าดีมากๆเลยนะคะตอนนี้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแบบเยอะมากนะคะตอนนี้เราผลิตแทบจะไม่ทันแล้วอะทุกคนเพราะว่า ยอดสั่งซื้อเยอะมากนะคะลูกค้าซื้อซ้ำต่อเนื่องเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้คือยอดผลิตนะคะตอนนี้คือตกเดือนละ600,000 กว่าขวดแล้วนะคะทุกคน เนี่ยแหละคือของดีพอของดีอ่ะมันบอกต่ออัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากไง เห็นไหมคะผิวหน้าคือดีมากนะคะฝ้าแดดฝ้าล้มฝ้าเลือดนะคะกระต่างๆนะคะหรือสิวผิวติดสารช่วยได้หมดเลยนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้จะมีสารสกัดจากธรรมชาติไม่ต้องกลัวหน้าบางนะทุกคนเพราะว่าตัวนี้เราขายมานาน5ปีแล้วอย่างยุ้ยเนี่ยยุ้ยใช้มา5ปีตอนนี้ผิวหน้าไม่บางเลยนะคะใสอมชมพูมากๆเลยผิวฉ่ำวาวผิวเงานะคะริ้วรอยมาช้ามากเลยนะ เพราะจะ40แล้วนะคะนี่นะคะขวดนี้เลยนะคะขวดนี้เท่านั้นนะคะเซรั่มสลายฝ้ากู้หน้าพังณัชชาขวดแบบนี้เท่านั้นนะคะราคานี้เท่านั้นค่ะ290 บาทปกติ590นะคะ2ขวด500 5ขวด 1,000 บาทค่ะซื้อเถอะค่ะคุ้มแน่นอนนะคะปลอดภัยแน่นอนหน้าสวยหน้าดีขึ้นแน่นอนนะคะรีบซื้อก่อนที่เขาจะประกาศหยุดนะคะทุกคนกักตุนไว้เลยจ้าตอนนี้โปรดีโปรแรงมากนะคะถูกสุดๆเลยนะคะให้ดูเนื้อเซรั่มจริงๆเลย ไม่ต้องทาเยอะก็ทั่วหน้าแล้วนะ ไม่ต้องทาเยอะแบบยุ้ยก็ทั่วหน้าแล้วนะ แต่ยุ้ยเป็นคนชอบแบบโบกโบกโบกไว้ไง <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ ดีมากผิวหน้าดีมากนะคะ เห็นไหมคะ ยุ้ยจะ40แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะของนี่ผลิตแทบจะไม่ทันแล้วใครที่เห็นคลิปนี้อยู่รีบซื้อเลยนะคะ ถ้าไม่เห็นคลิปนี้นี่คือแสดงว่าแบบของขาดตลาดหมดเกลี้ยงนะคะ รีบเลยค่ะรีบซื้อเลยค่ะ ใช้ดีแน่นอนค่ะ confirm ค่ะ